ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจเซลบีบีนะคะ วันนี้นะคะบีก็มาส่งมอบรถนอกสถานที่นะคะ วันนี้อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ อยู่ที่โรงเรียนสนามชัยเขตนะคะ มาดูกันนะคะว่าบีมาส่งมอบรถรุ่นไหนกันนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นตัวกระบะค่ะ Revo Cab นะคะ ตัว Z Edition ตัวขายดีของเรานั่นเองนะคะ วันนี้เราขายอยู่กับรถสีเทาดำนะคะนี่ค่ะ แบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าลูกค้าอยู่ด้านในนะคะ ลูกค้าก็รอบีอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูความรู้สึกของลูกค้ากันค่ะ ว่ารู้สึกยังไงบ้างที่รับรถวันนี้นะคะ ไปค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะบีก็อยู่กับลูกค้าแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ทำพิธีส่งมอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันค่ะว่าลูกค้ารู้สึกยังไงบ้างนะคะ ที่บีเอารถมาส่งวันนี้สวัสดีค่ะพี่อริญญา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
รถถูกใจไหมคะพี่
ถูกใจมากเลยค่ะ
โอเคโปรโมชั่นดีไหมคะ
ดีมาก
หนูให้พี่ฝากกับแฟนๆ FC เซลบีบีนะคะว่าเซลบีบีคนนี้บริการเป็นยังไงบ้างคะ
บริการดีมาก น่ารัก ถูกใจ ประทับใจสุด
น่ะแล้วจะแนะนำเพื่อนมาซื้อรถกับบีอีกไหมคะ
ๆมีค่ะ จะมีมาอีก4 คนเลยค่ะ
ว้าว สุดยอดเลยค่ะบีจะได้มาที่โรงเรียนสนามชัยเขตอีกรอบหนึ่งนะคะ
<laughs> เซลบีบีน่ารักมากๆ <laughs>
ถ้าเกิด 100 คะแนนให้กี่คะแนนคะพี่
เต็ม100แล้วค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวบีก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ กับคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะพี่
ค่ะ บ๊ายบา
ขอบคุณค่ะ
ย
คำถามยอดฮิตค่ะทำไมลูกค้าถึงตัดสินใจซื้อรถในยุคโควิด -19 นะคะ เดี๋ยวมาฟังความรู้สึกลูกค้ากันค่ะ ทำไมคะพี่
คือเรารู้สึกมันยุคนี้มันยุคโควิดไปไหนมันลำบาก เราเลยตัดสินใจซื้อรถคันนี้ค่ะ
แล้วก็เอาไปทำอาชีพเสริมนะพี่เนอะ
ทำอาชีพเสริมค่ะ แล้วก็เดินทางไปกลับบ้านไปไหนมาไหนปลอดภัยด้วยค่ะ
โอเคนะคะงั้นบีก็ขออวยพรพี่ตรงนี้เลยนะคะ ขอให้สุขภาพพี่แข็งแรง
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ขอให้รถคันนี้นะคะขนเงินล้านเข้าบ้านเลยค่ะพี่
ค่ะขอบคุณมากมากค่ะขอบคุณมากค่ะสมพรปากค่ะค่ะค่ะ
รวยๆ เลยนะคะ จ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ